ประตูสู่ความสำเร็จในศาสนาพุทธที่พุทธะ ท่านทรงประกาศเอาไว้ในปฐมบท คือ บทสวดธรรมจักร กัปปวัตนสูตร ที่ท่านทรง โปรดปัญจวัคคีย์ทั้งห้า ในธรรมจักรนั้น ปัญจวัคคีย์ท่านฟังแล้วก็เข้าสู่โสดาบันนะนะ ในศาสนาพุทธบ้านเราก็ มีการสวดบางทีเราก็ไม่เข้าใจนะ แม้แต่ภิกษุสงฆ์ก็มีนะบางทีไม่เข้าใจด้วยซ้ำว่า ธรรมจักรภายในนี่คืออะไร คนเข้าใจก็มีคนไม่เข้าใจก็มีอาตมาจะพูดถึงตัวอาตมาเองนะ ในครั้งแรกนะครั้งแรกหลายๆท่านก็จะเป็นแบบนี้แหละ ครั้งแรกที่เรา ศึกษาธรรมะแล้วก็ชอบปฏิบัติธรรม ทีแรกอาตมาก็ชอบนะว่า ธรรมจักรที่เขาสวดเนี่ยมันไพเราะ คงจะได้บุญมาก อืมหลายๆคนก็สอนก็มีพระสอนนะว่าสวดธรรมจักรแล้วได้บุญบุญมันคืออะไรนะมาจากไหนในบทสวดนั้นนะ เมื่อเราเข้าไป ศึกษา อาตมาคิดตอนคิดว่าถ้าเราศึกษาถ้าเราสวดได้ถ้าเราแปลได้ เราจะได้เป็นโสดาบันเหมือน โกฏัญญะ พระเถระที่โกฏัญญะนะ สุดท้ายแต่แล้วอาตมาก็สวดได้แล้วก็แปลได้ก็รู้รู้ความหมายด้วยว่าธรรมจักรแปลว่าอะไรภายในบอกอะไรบ้าง ทีนี้เราก็ถามตัวเองว่า แล้วเราได้ แบบนั้นหรือยัง ยังนะยังยังไม่มีอะไรแตกต่างเพราะว่า เรายังเป็นแค่ นกแก้วนกขุนทองอยู่ ทีนี้ถ้าเป็นปัจจุบันที่เรามองลงญาติโยมหรือว่าหลายๆท่านนะที่สวดมนต์นะ ท่านรู้หรือเปล่าว่า บทสวดที่ท่านสวดอยู่ มันแปลว่าอะไร แม้กระทั่งรู้คำแปลแล้ว มันใช้ยังไงยังไง มันใช้ที่ไหน มันใช้ที่กาย หรือมันใช้ที่จิต อ่า ทีนี้เราจะพูดถึงธรรมจักรต่อนะ ในบทสวดของธรรมจักรนั้น ในเนื้อความ กล่าวโดยย่อคือ เรื่องของ อริยสัจสี่ ทุกข์ สมุทัย นิโรธ มรรค ทุกข์มีเอาไว้เรียนรู้ สมุทัยคือเหตุแห่งทุกข์มีไว้ละ นิโรธคือความหลุดพ้นทำให้แจ้ง มรรค วิธีปฏิบัติทำให้เกิดมรรคองค์แปดเลยนะ นี่เราก็มามองตัวเองว่า เราสวดเรารู้เรื่องขนาดไหน เราใช้เป็นหรือเปล่า พุทธองค์ก่อนที่ท่านจะจะสอนชาวบ้านนะท่านจะสอนเรื่องราวของ อนุบุพพิกถาอนุบุพพิกถานี่จะพูดถึงเรื่องราวของ ห้าอย่างนะ หนึ่งคือเรื่องของ การทำทาน สอง คือเรื่องของศีล ชาวบ้านต้องรักษาศีลห้า สาม ท่านก็จะพูดถึงเรื่องราวของ สวรรค์ สี่ ท่านก็จะพูดถึงเรื่องของ โทษของกามทั้งหลายแหล่นะ แล้วก็ ห้าพูดถึงเรื่องอานิสงส์ของการออกบวช ว่าได้อย่างนู้นว่าได้อย่างนี้ แล้วทีนี้เมื่อภิกษุสงฆ์นะเมื่อบวชเข้ามา ภารกิจของภิกษุสงฆ์มีคือ คันธธุระ แล้วก็วิปัสสนาธุระ คันธธุระคือการเรียนรู้นี่แหละที่เราเรียนนี่แหละ การศึกษา เรื่องราวของบทสวด ศึกษาเพื่อที่จะรู้ รู้แล้วไปปฏิบัติปฏิบัติยังไงปฏิบัติจิต ไม่ใช่ว่าบวชเป็นพระแล้วก็ต้อง ไม่ศึกษาไม่ได้เราต้องศึกษาเพื่อที่จะกระทำตาม ประเพณีการสวดมนต์มีเอาไว้ต่ออายุของศาสนาในระบบหนึ่งในทางหนึ่งเหมือนกันนะนะ แล้วการปฏิบัติวิปัสสนา การเข้าไป รับรู้ถึงสภาวะจิต ทีนี้เราก็จะพูดถึงเรื่องราวของธรรมจักรต่อนะ เรื่องราวของทุกข์เรื่องราวของสมุทัยเรื่องราวของนิโรธเรื่องราวของมรรคหลวงปู่ดูลท่านเคยพูดเอาไว้นะว่า เป็นหนี้ต้องรับใช้ สมุทัย คือเหตุเกิดต้องละ ผลต้องรับใช้ หนี้ก็หมดถึงจะพ้นเหตุเกิด ท่านทั้งหลายที่ฟังอยู่นะ ที่ฟังที่รับชมอยู่ ท่านลองถามตัวเองนะว่า เรา เข้าถึงพุทธศาสนามากน้อยเพียงใด เราพยายาม มากน้อยเพียงใด เราวิเคราะห์ เราวิจัย เราวิจารณ์เพื่อสิ่งใด หรือเราทำโดยที่ ไม่รู้เลยว่า ทำเพื่ออะไร หรือทำทำไป หรือว่าเที่ยวแต่ที่จะ วิเคราะห์ ในเรื่องที่เป็นลบนะ ว่าทำสิ่งนี้ไม่ดีว่าทำสิ่งนี้ไม่ดี ทั้งที่เราไปถึงไหนแล้วนะ มันอาตมาวิเคราะห์ว่า อาตมารู้เรื่องราวของธรรมจักรทุกอย่างทุกบทที่รู้หมดนะ สุดท้ายจิตมันก็ยังไม่ไปไหน จนเราต้องมาวิเคราะห์ว่าทำไมเหตุใด พระเถระโกฏัญญะ ท่านถึงฟังธรรมจักรครั้งเดียวแล้วท่านสำเร็จ โสดาบันได้ เพราะว่า อุปมาดังกับ น้ำในตุ่ม ที่มันจะเต็มตุ่มแล้วเหลือแค่ขันเดียว เมื่อฟังธรรมจักรเพียงน้ำหนึ่งขันอุปมาก็เต็มขันแล้ว บรรลุแล้วเข้าสู่กระแสธรรมแล้ว เราเหมือนกันทีนี้เปรียบเทียบกับเราเราต้องฟังกี่ครั้งล่ะ ถึงจะเต็มนะ ความเป็นไปได้มีไหม ความเป็นไปได้มันมี ทุกสิ่งทุกอย่าง มันไม่เที่ยงมันเป็นไปได้ในสิ่งที่เป็นไปไม่ได้มันเป็นไปไม่ได้ในสิ่งที่เป็นไปได้เพราะฉะนั้นอย่าคิดว่า เราทั้งหลาย จะไม่สามารถ ข้าม อบายภูมิได้เพราะว่าในพุทธศาสนาเราสอนไว้ว่า บุคคล ที่เข้าสู่โสดาบันแล้วถึงโสดาบันแล้ว บุคคลนั้น จะข้าม อบายภูมิสี่ได้ ไม่ต้องเป็นสัตว์ เดรัจฉาน ไม่ต้องเป็นเปรต ไม่ต้องเป็นอสุรกายไม่ต้องตกนรก เราลองมองตัวเองดูสิว่าใจเราอ่ะ ใจเราอ่ะ ยังมีพยาบาทอยู่ไหม ใจเราน่ะ ให้ทานคนอื่น เป็นไหม การทำทานทานที่จิตมีอานิสงส์มาก ไม่ใช่ว่าต้องทำทานทางวัตถุอย่างเดียว ให้อภัยคนอื่นได้ไหม ยอมรับคนอื่นให้โอกาส การให้ ที่ไม่ต้อง เสียเงินแม้แต่บาทเดียว คือให้เวลา ให้โอกาส ให้อภัย นี่คือทานชนิดหนึ่งเหมือนกัน แล้วก็ศีลให้มาดูว่าศีลในตัวเราดีขนาดไหนแล้ว โดยที่ไม่ต้องส่งจิตออกนอกไปเที่ยวหาคนอื่นว่าบุคคลอื่นไม่ได้ครึ่งเรา นี่คือสมุทัย แล้วก็จะรู้ตัวเราเองว่า เรารู้สึกว่ามันโล่งนั่นแหละมันจะเป็นนิโรธ แล้วก็มรรคคือสิ่งที่ต้องทำ ทำเนี่ยคือละ ละต้น ที่ส่งจิตออกนอกเที่ยววิเคราะห์วิจัยวิจารณ์ สิ่งภายนอก สิ่งที่เกิดขึ้นภายนอก ทุกเรารู้เรียนรู้แล้วก็จบกันไป สมุทัยก็อย่าส่งจิตออกนอก พยายามอยู่กับตัวเองเรียนรู้ทุกในตนเอง แล้วมันก็จะมองเห็นเองนั่นแหละ สิ่งที่เกิดขึ้นเหล่านี้ ไม่ต้องซื้อ สักบาท ไม่ต้องลงทุนอะไรมาก จง น้อม น้อมใจเข้าไปถึง วิถีแห่งธรรมวิถีแห่งพุทธ ที่พุทธท่านทรงตรัสเอาไว้ประกาศเอาไว้ ท่านมาเพื่อลดละเลิก ไม่ได้ ก่อสร้างร่างทำอะไรมากมายหรอก แต่ว่าสิ่งที่ทำคือการบูรณะนั้นเป็นสิ่งที่ดีเพื่อต่ออายุอีกทางหนึ่งเหมือนกัน แต่สิ่งที่เป็นแกนหลักของศาสนาเราคือลดละเลิก นี่คือ ศาสนา พุทธ